เศรษฐีสร้างเงินแบบนี้ ฉบับลับในใจคนรวยจริง เศรษฐีไม่มองเงินเป็นกระดาษ แต่เห็นมันเป็นพลังงาน พลังที่สามารถเปลี่ยนรูปได้ตลอดเวลา ถ้าเรารู้วิธีใช้มันให้ถูกจุด พวกเขาไม่วิ่งตามเงิน แต่จัดทิศทางพลังของมันให้ไหลเข้ามาเอง เหมือนคนที่รู้ทางน้ำไม่ต้องตักน้ำทุกวัน แต่ขุดทางน้ำให้ไหลเข้ามาไม่หยุด สิ่งแรกที่เศรษฐีทุกคนทำคือ สร้างตัวเองให้มีค่ามากกว่าเงิน พวกเขารู้ดีว่า เงินจะวิ่งเข้าหาคนที่มีคุณค่ามากกว่าเงินเสมอ ดังนั้นก่อนจะสร้างเงิน เศรษฐีสร้างตัวตนให้แข็งแรงก่อน สร้างความเชี่ยวชาญ สร้างความน่าเชื่อถือ และสร้างอิทธิพลในวงการ เพราะถ้าคุณกลายเป็นคนที่ตลาดต้องการ เงินจะมาหาคุณเองโดยไม่ต้องไล่ตาม เศรษฐีมองโอกาสในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม ขณะที่คนส่วนใหญ่เห็นปัญหา เศรษฐีเห็นช่องทางใหม่ พวกเขาไม่ถามว่ามันยากไหม แต่ถามว่าทำยังไงให้มันง่ายสำหรับคนอื่นได้บ้าง ทุกธุรกิจใหญ่ที่เกิดขึ้นในโลกล้วนเริ่มจากคำถามนี้ เศรษฐีจึงไม่ได้รอให้ตลาดพร้อม แต่สร้างตลาดขึ้นมาเอง อีกหนึ่งนิสัยลึกของเศรษฐีคือ เข้าใจธรรมชาติของความเสี่ยง คนทั่วไปกลัวความเสี่ยงจนไม่กล้าทำอะไร แต่เศรษฐีศึกษาและควบคุมมัน พวกเขาไม่เล่นเกมเสี่ยงโดยไม่เข้าใจ แต่ทำให้ทุกการเสี่ยงมีข้อมูลอยู่ข้างตัว พวกเขามองความเสี่ยงเหมือนคนเล่นหมากรุก ไม่กลัวเดินหมาก แต่คิดก่อนทุกครั้งว่าจะรับมือยังไงถ้าเกมพลิก เพราะฉะนั้นพวกเขาไม่รวยเพราะโชค แต่เพราะคิดล่วงหน้าได้ไกลกว่าคนทั่วไปหนึ่งก้าวเสมอ เศรษฐีสร้างเงินจากการสังเกตสิ่งเล็กๆ ที่คนอื่นมองข้าม บางครั้งรายได้มหาศาลมาจากไอเดียที่ดูธรรมดา แต่เข้าใจผู้คนลึกซึ้ง พวกเขามองพฤติกรรมมนุษย์ เห็นความต้องการซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวัน เช่น คนอยากสะดวกขึ้น เร็วขึ้น หรือรู้สึกพิเศษขึ้น เมื่อเข้าใจจิตใจคน เศรษฐีจะรู้ว่าควรสร้างอะไรเพื่อให้เงินไหลเข้ามาโดยธรรมชาติ อีกสิ่งที่แตกต่างคือ เศรษฐีไม่เก็บเงินไว้เฉยๆ พวกเขาเกลียดการให้เงินนอนอยู่ เพราะรู้ว่าค่าเงินลดลงทุกวัน เงินทุกบาทต้องทำงาน ไม่ว่าจะลงทุน ซื้อทรัพย์สิน หรือสร้างระบบที่ต่อยอดได้ พวกเขามองเงินเหมือนลูกน้อง ถ้าเงินนั่งเฉยๆ ก็ต้องหางานให้มันทำ ไม่ว่าผ่านธุรกิจ หุ้น ทอง อสังหา หรือแบรนด์ตัวเอง เศรษฐีรู้ว่าเงินต้องหมุน เพื่อให้พลังมันเพิ่ม สิ่งที่ลึกกว่านั้นคือ เศรษฐีให้ความสำคัญกับพลังใจมากกว่าเงิน พวกเขาเข้าใจว่าความมั่งคั่งภายนอก เริ่มจากความมั่งคั่งภายใน คนที่ใจขาด พลังตกจะตัดสินใจผิดเสมอ แต่คนที่ใจนิ่งจะเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นเศรษฐีจะไม่ปล่อยให้ตัวเองอยู่ในสภาพเหนื่อยเกินไป เครียดเกินไปหรือหมดไฟ เขาพักเป็น เขาดูแลสมองเหมือนดูแลทรัพย์สิน เพราะรู้ว่าความคิดดีๆ คือสินทรัพย์ที่สร้างเงินได้ไม่มีวันหมด อีกหนึ่งเคล็ดลับที่ตำราไม่เคยบอกคือ เศรษฐีรู้จังหวะ พวกเขาเข้าใจว่าโลกนี้ไม่ต้องเร็วที่สุด แต่ต้องถูกจังหวะที่สุด มีคนมากมายที่เก่ง แต่รวยไม่ถึงเศรษฐี เพราะทำถูกสิ่งแต่ผิดเวลา เศรษฐีจะรอให้จังหวะเหมาะ เหมือนนักตกปลา เขารู้ว่าต้องโยนเหยื่อเมื่อคลื่นนิ่ง พวกเขาไม่รีบรวย แต่รวยแน่เพราะเข้าใจเวลา เศรษฐีไม่หลงกับภาพลักษณ์ของความรวย พวกเขาไม่ต้องโชว์ แต่ให้ผลลัพธ์พูดแทน ขณะที่บางคนใช้เงินเพื่อให้คนเห็นว่าตัวเองรวย เศรษฐีใช้เงินเพื่อให้ตัวเองอิสระ พวกเขารู้ว่าเป้าหมายของเงินไม่ใช่การดูดี แต่คือการมีทางเลือกในชีวิต จะทำหรือไม่ทำอะไรก็ได้โดยไม่ต้องกลัวเรื่องเงินอีก และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุด เศรษฐีสร้างเงินจากการเข้าใจในคุณค่าของคน พวกเขาไม่ทำงานคนเดียว แต่สร้างเครือข่ายคนที่เก่งกว่าในแต่ละด้าน เศรษฐีรู้ว่าความรวยไม่เกิดจาก ฉันทำทุกอย่างได้ แต่เกิดจาก ฉันมีทีมที่เก่งในทุกอย่าง พวกเขาใช้ความไว้ใจและการแบ่งผลประโยชน์อย่างยุติธรรมเป็นเครื่องมือสร้างความมั่งคั่งร่วมกัน เพราะเขารู้ว่าการโตคนเดียวทำให้เหนื่อย แต่การโตไปกับทีมทำให้ยั่งยืน เศรษฐีสร้างเงินแบบนี้ ไม่ใช่เพราะโชค ไม่ใช่เพราะดวง แต่เพราะเข้าใจกลไกของชีวิต เงินและจิตใจคน พวกเขาใช้ความคิดมากกว่ากำลัง ใช้สติแทนอารมณ์ และใช้เวลาแทนความเร่งรีบ เพราะสุดท้ายแล้ว เงินไม่ไหลไปหาคนที่ต้องการมันมากที่สุด แต่ไหลไปหาคนที่เข้าใจมันมากที่สุด
เศรษฐีสร้างเงินแบบนี้ คนทั่วไปหาเงิน แต่เศรษฐีสร้างเงิน นี่คือความแตกต่างเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิตไปคนละขั้ว เพราะคนทั่วไปมักมองว่าเงินคือสิ่งที่ต้องไล่ตาม แต่เศรษฐีกลับมองว่า เงินคือผลลัพธ์ของระบบที่เราสร้าง พวกเขาไม่ได้ตื่นมาคิดว่าจะหาเงินยังไงในวันนี้ แต่คิดว่าจะทำยังไงให้ระบบที่มี หาเงินแทนเราได้ตลอดเวลา เศรษฐีทุกคนเริ่มจากการเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับเงิน พวกเขาไม่คิดว่าเงินมีไว้ใช้ แต่คิดว่าเงินมีไว้สร้างเงินเพิ่ม ถ้าได้เงินมา 100 บาท คนทั่วไปจะถามว่า ซื้ออะไรได้บ้าง แต่เศรษฐีจะถามว่าทำยังไงให้เงินนี้กลายเป็น 200 บาทได้ นี่คือจุดเริ่มต้นของเกมการเงินที่ต่างกันตั้งแต่ต้น เพราะคนทั่วไปใช้เงินเพื่อความสบาย แต่เศรษฐีใช้เงินเพื่อขยายโอกาส เศรษฐีเข้าใจดีว่า เงินไม่ได้เกิดจากการทำงานหนัก แต่จากการใช้ระบบคิดที่ถูกต้อง พวกเขารู้ว่าทุกบาทที่ไหลเข้ามา ไม่ใช่ผลลัพธ์ของแรงกาย แต่คือผลของกลยุทธ์ พวกเขาออกแบบการทำงานของเงินให้เหมือนเครื่องจักร ที่เมื่อเดินเครื่องแล้ว เงินจะเริ่มไหลเข้ามาเอง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม พวกเขาใช้เวลาในช่วงแรกสร้างทรัพย์สินที่ออกลูกได้ เช่น ธุรกิจที่ทำงานได้แม้ไม่มีเจ้าของอยู่ตรงนั้น อสังหาริมทรัพย์ที่ให้ค่าเช่า หรือแบรนด์ที่มีมูลค่าในตัวเอง สิ่งที่เศรษฐีเข้าใจลึกกว่าคนทั่วไปคือ พลังของการสะสมและการหมุนเวียน พวกเขาไม่ได้หวังรวยเร็ว แต่หวังรวยมั่นคง พวกเขาเข้าใจว่า ความมั่งคั่งไม่ใช่เรื่องของความเร็ว แต่คือเรื่องของความต่อเนื่อง พวกเขาปล่อยให้เงินทำงานแบบมีวินัย ไม่ถอนกำไรออกใช้ทุกครั้งที่ได้ แต่หมุนกลับไปลงทุนเพิ่ม เพื่อให้เงินโตขึ้นเรื่อยๆ เศรษฐีไม่กลัวความช้า เพราะรู้ว่าความมั่งคั่งจริง มันโตจากพลังทบต้นเล็กๆ ที่ต่อเนื่องทุกวัน ในขณะที่คนทั่วไปใช้แรงทำงาน เศรษฐีใช้ความเข้าใจทำงาน พวกเขาไม่เหนื่อยกับงานเล็ก แต่โฟกัสกับสิ่งที่สร้างผลลัพธ์ใหญ่ เช่น การคิดระบบ การพัฒนาทีม หรือการหาช่องทางเพิ่มรายได้ใหม่ พวกเขาเข้าใจว่าเวลาคือสินทรัพย์ที่มีค่ามากกว่าเงิน ถ้าใช้เวลาผิดเงินจะหายไป แต่ถ้าใช้เวลาถูก เงินจะไหลกลับมาไม่รู้จบ อีกสิ่งที่เศรษฐีทุกคนทำคือ ใช้เงินซื้อเวลา พวกเขาไม่กลัวจ่ายเงินให้คนเก่งมาช่วยทำ เพราะรู้ว่าการจ่ายเงินให้มืออาชีพไม่ใช่การเสีย แต่คือการซื้อความเร็ว ซื้อความชำนาญ และซื้อเวลาเพิ่ม คนจนมักกลัวเสียเงิน แต่เศรษฐีกลัวเสียเวลา เพราะรู้ว่าความล่าช้าคือศัตรูของโอกาส เศรษฐีไม่พึ่งโชค แต่พึ่งความรู้และข้อมูล พวกเขาอ่านตลาด อ่านพฤติกรรมคน อ่านแนวโน้มอนาคต พวกเขารู้ว่าการตัดสินใจหนึ่งครั้งที่ถูกจังหวะ สามารถสร้างผลลัพธ์ได้มากกว่าทำงานหนักทั้งปี พวกเขาใช้เวลาเรียนรู้เรื่องเงินแบบลึก ทั้งเรื่องจิตวิทยาการเงิน การลงทุน และระบบเศรษฐกิจ เพราะรู้ว่าคนที่เข้าใจเงินในระดับจิตวิทยาจะควบคุมเงินได้เหนือกว่าใคร สิ่งที่คนไม่รู้คือ เศรษฐีไม่ได้รักเงิน แต่รักกระบวนการสร้างมัน พวกเขาไม่ได้ตื่นเต้นเวลาได้เงิน แต่ตื่นเต้นตอนเห็นระบบที่สร้างมันเริ่มทำงาน พวกเขาไม่เอาเงินมาอวด แต่เอาเงินมาขยายสิ่งที่ตัวเองเชื่อ พวกเขาไม่วัดความรวยจากจำนวนเงินในบัญชี แต่วัดจากอิสรภาพที่มี เพราะสำหรับเศรษฐีที่แท้จริง เงินไม่ใช่เป้าหมาย แต่คือผลลัพธ์ของการคิดอย่างถูกต้อง เศรษฐียังมีนิสัยที่ต่างจากคนทั่วไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขาใช้เวลาเงียบคิดมากกว่าพูด พวกเขาไม่ตัดสินใจตามอารมณ์ แต่ตามข้อมูล ไม่วิ่งตามเทรนด์ แต่สร้างเทรนด์ใหม่เอง พวกเขามองตลาดไม่เหมือนใคร เพราะไม่ได้มองว่ามีอะไรขายได้ แต่ดูว่าคนต้องการอะไรโดยที่ยังไม่มีใครตอบโจทย์ได้ดีพอ จากนั้นเขาสร้างสิ่งนั้น แล้วเงินจะไหลมาเอง อีกสิ่งที่คนรวยทำเสมอคือ ไม่หยุดเรียนรู้แม้จะรวยแล้ว พวกเขาเข้าใจว่าความรู้คือพลังที่สร้างเงินได้ไม่จำกัด เศรษฐีทุกคนที่ยังโตต่อได้ ไม่ใช่เพราะมีเงินเยอะกว่า แต่เพราะอัปเดตตัวเองตลอดเวลา พวกเขาไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง แต่กลัวการนิ่งเฉย เพราะรู้ว่าตลาดโลกหมุนเร็ว ถ้าหยุดพัฒนาแม้แต่ปีเดียว สิ่งที่เคยทำเงินได้จะกลายเป็นอดีตในพริบตา และสิ่งสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ เศรษฐีสร้างเงินจากการสร้างคุณค่า พวกเขาไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะหาเงินจากคนอื่นเท่าไหร่ แต่ตั้งเป้าว่าจะช่วยคนได้มากแค่ไหน เพราะรู้ว่าทุกบาทที่ได้มาคือผลตอบแทนของคุณค่าที่มอบให้ พวกเขาเข้าใจกลไกของโลกธุรกิจว่า ถ้าคุณทำให้คนจำนวนมากได้รับประโยชน์ คุณจะไม่มีวันจน เศรษฐีจึงไม่หนีจากการให้ แต่ใช้การให้เป็นเครื่องมือขยายความมั่งคั่ง เพราะยิ่งให้มากเท่าไหร่ คุณค่าของเขาก็ยิ่งสูง และเงินก็ยิ่งไหลกลับมามากเท่านั้น เศรษฐีสร้างเงินแบบนี้ไม่ใช่ด้วยเวทมนต์ แต่ด้วยวิธีคิดที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าทำ พวกเขากล้าเริ่มก่อนตอนยังไม่มีใครเชื่อ กล้าล้มแต่ไม่กลัว กล้าให้แต่ไม่หวังกลับ และที่สำคัญ พวกเขาเข้าใจว่าการสร้างเงินที่แท้จริง คือการสร้างระบบ สร้างคน และสร้างคุณค่าที่โลกต้องการ
ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เวลาก็หมดลงแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ